สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องวงปลายทุกทุกคนครับ แต่เล็กพาเลาะ พามาเบิ่งวิธีการขั้นตอนของเฮ็ดบังผู้เสียง บังผู้เสียงบังผู้ล่ม
ยางมาตักใส่ขึ้น
สมัยเก่านะ เฮ็ดแบบโบราณเลย บ่ได้ใส่บังเหล็กพี่น้อง
ตักขี้เกียจใส่นั่นน่ะละสองกิโลนั่น
ถ้าพี่พระน้องมาเบิ่ง ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะยุ่งยากอยู่เด้แต่ว่าจะได้เนาะ ก็ทำพ่อแม่นทำพ่อว่าเพิ่น เพิ่นเศร้าเฮ็ดแล้ว <laughs> มันยุ่งมันยากเนาะยากอยู่ได้ยากหลาย ยากหลายอะไรอย่างอยู่เนาะ ขัวมือขัวท่านไว้ ท่านตากแห้งแล้วเด้ แต่ว่าท่านได้ขัวใส่ ใส่ใส่ขี้เกียจใส่มือใส่หมาดนี่ยัง เดี๋ยวเพิ่นจะมาขัวกำลังปรุงกำลัง
การปรุง การเตรียมนะเตรียมถ่านเตรียม สิ่งเตรียมของมา หลายอย่างครับพี่น้อง ต้องเอาให้เป๊ะเลยดิ เอาให้เป๊ะ
มักเบิ่งมักเบิ่งได้แบบนี้ คนก็ได้
ไปใส่น้ำหน่อยน้ำไหลคือ
ถ่านต้องต้องเอาอย่างดีเลยเด้ถ่าน เอาไม้ลิ้นฟ้า ต้นเพกานี่ครับต้นบักพริกต้นถั่วแห่หรือว่าต้น
ไปลงนี่
เป็นไม้เบาครับ เนี่ย มาเบิ่งมาเบิ่ง มันจะตวงเลย
เนื้อเอา
ตวงต้องเป๊ะเลยเด้พี่น้อง
ปลามาใส่นี่ สีแดงครึ่งๆคนเนาะ
เฮ็ดเล่นๆบ่ได้เด้ ขี้เกียจ หรือว่าดินประสิวนี่แหละ ต้องตวง ตามสูตรตามตำราเพิ่นครับเท่านั้นเท่านี้ครับ
นี่
ผู้ใดรู้ก็
นี่บังหนึ่ง
ทักๆกันเบิ่งเอา ทุกขั้นทุกตอนน่ะคือรายละเอียดน่ะ มันบ่มาเฮ็ดเล่นๆนี่เนาะ มันมีสูตรมีตำราของเพิ่นเนาะ เฮาก็ เกิดใหม่ใหญ่รุ่นน่ะแต่ว่ายังยังโชคดียังมีคนรุ่นรุ่นหนุ่มๆจังซี้มาเฮ็ดมาสืบทอดเพิ่นไว้อะ แทบจะบ่มีแล้วดิ ละแวกบ้านแถวนี้ในแถวแถวอำเภอกันทรวิชัยหรือว่าแถวนี้แทบจะบ่มีแล้วหรือว่าจะบ่มีเลยเนี่ยครับเพิ่นจะตวงแบบ ตวงตามสูตรเลยเพิ่นจะมีสูตรของเพิ่นน่ะ บ่แม่นว่าจะเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเด้
อันนี้ จำได้ครับ ขี้เกียจนี่ ขี้เกียจนี่หกซ้อน หกก็มันหกซ้อนมันเป็นหกถ้วยตวง
ความละเอียดละออนะความละเอียดละออความ ต้องต้องต้องให้เป๊ะน่ะ ถ่านก็คือถ่านน่ะต้องร่อนนี่ใช่ไหมครับพี่น้อง ต้องร่อนดินร่อนเก็บดินเก็บ เศษวัสดุที่มันแปลกปลอมออก ตาเล็กเองก็ได้แต่ ถ่ายคลิป ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งครับก็บ่กล้า ล่วงเกินลงไปกว่านั้นเพราะว่า มันก็ เป็นตำราตำราของเพิ่นครับ เฮาก็เบิ่งได้แค่สูตรนั้น พี่น้องนี่แหละครับถ้ามันได้แล้ว
ก่อนดินมันบ่ออกเลย
เพิ่นจะเอิ้น
เก็บก้อนดินด้วยเลย
หกสลึงสิบสลึงอิหยังก็ ก็สูตรของเพิ่นครับสูตรของเพิ่น
เบิ่ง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 พ่อใหญ่เราสิ
ได้มาแล้ว
กินทานได้เบิ่ง
ถ่านไม่ลิ้นฟ้าเด้พี่น้อง นี่คือถ่านไม้ลิ้นฟ้า ตอนนี้ร่อนดินออกอย่าง
ได้ไหมหยังเอา
บ่แม่นว่าเฮ็ดมั่วๆเด้ นี่แหละครับ ก็ฝากพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องติดตามนะ กดไลค์กดแชร์กดซับนะครับ แต่เล็กพาเลาะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง มูลมั่งของพ่อของแม่มูลมั่งอีสานดั้งเดิมของเฮา